สวัสดีครับ ได้ยินข่าวแว่วๆมาแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ มีคนไปเจรจาขอไกล่เกลี่ยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ว่าอะไรครับ ว่าจะให้จบนะครับ จะให้เขาแสนหนึ่งนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ถ้าลงใต้ก็ลำบากอีกใช่ไหมพี่น้อง เอฟ ซี นะ เขาจะเอาหรือเปล่านะครับ พี่น้องหรือยังไงนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะนะ เออได้ยินข่าวแว่วๆมาอะไรเนาะนั่นจะเป็นทนายคนเดียวกับกูหรือเปล่า อันนี้กูก็ไม่รู้นะ เออไม่รู้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ จะปากดีจะปากเก่งหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ได้ยินข่าวแว่วๆมานะ มันผ่านลอยหูกูไป อ่านะ ผ่านแวบไปนะครับ ว่ามีคนจะไปให้เงินแสนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เพราะไปขังไว้นานแล้ว อืมนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี มันฮ้องคืออึ่งพี่น้อง เอฟ ซี กระโดดไปกระโดดมาเนาะไปโดดใส่นาบัดนี้ครับเช็ดเหงื่ออีกบัดนี้เช็ดขี้มูกอีกนะครับ มันสิเหลือได้เช็ดอยู่บ่ พี่น้อง เอฟ ซี มันสิพ่อวะละหำเอ้ยนะ <laughs> มันสิปากดีมันสิปากแจ๋วอยู่บ่นะครับ <laughs> มันสิเหลืออยู่บ่บัดนี้อึ้งมันสิบ่หมดอันกะละมังพุ่นตินะครับบ่พอก็อ่าอันนั้นแม่แม่ไม่เนาะอ่านะมันกูไม่ได้เอากับแม่แม่นะกูไม่ได้เอากับแม่แม่นะเงินกูนะ <laughs> มันคือว่าบ่คือเก่าแท้เนาะ นะครับน้อยนะครับ แผนซ่อนแผนกับแผนหลายคักนะ เออแผนหลายคักนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ อยากได้คดีคัก อยากได้คดีคัก เขาก็จัดให้ตัวห่ำนะ เขาก็จัดให้ตัวนะก็บอกแม่แม่เด้อนะเออนะ โดนอีกแล้วครับแม่แม่ก็ว่าดังนั้นเด้อนะ <laughs> เครื่องบินแอมเป้นเขาชอบเก็บไว้ในห้องเย็นหรือเปล่า ไว้บ่สิไปเก็บไว้เหิงเพราะเปลืองไฟเขาเนาะเนาะตีนยันเขาเม่นกับไฟต่ำเลยแหละครับ ควันทวดๆขึ้นรถแล้ว <laughs> เออ ปากดีปากเก่งครับ ปากแจ๋วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า โอ้ยหมุนแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อ่าตำบรันดีสีทองเข้าไปอีกแล้วมึงเอ๋ยนะครับเนาะนะครับ นี่แหละครับ การพูดการอะไรเนาะ อ่าการเป๊กเข้าไปแล้วเนาะมันจะหลุดมันจะพลาดนะ อ่าทำให้ขาดสติขาดสตังค์นะ อ่าแล้วก็ขาดเงิน ขาดมือนะครับ เข้าใจไหม นะครับ อ่าเพราะอะไรครับนะ เอออาการมันออกนะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเป๊กโซอีกนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับเราข่าวไม่ต้องพี่น้อง เอฟ ซี บรันดีสีทองนะครับเนาะ เงินแสนค่ารถเงินแสนค่ารถไปใต้นะ เออโอ้ยจิ๊บจิ๊บเพิ่นว่าเอามาโชว์เอามาอ้างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กูก็ยังว่าอยู่เด้ ก็มีคนมาไกลเกลี่ยเด้มีคนโทรมาโมเมนบ่ มีคนโทรมานะครับพี่น้องมาขอไกลเกลี่ย เอออยากให้แสนหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนะพอไปเอ่ยชื่อเอ่ยเสียงเขาไปพูดไปอะไรไปดูถูกดูแคลนเขาไปหมิ่นประมาทเขานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนะครับ อ่าสงสัยแม่แม่ก็เงินเยอะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเงินเยอะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ หรือเขาต้องการแบบนี้มึงต้องการแบบนี้ใช่หรือไม่เออ ต้องการแบบนี้ใช่หรือไม่หรือยังไงหรือต้องการคดีบอกหรือยังไง ถือใจคักเนาะ อ่าอย่าไปกราบเขาเด้อบัดนี้เด้อหำเด้อนะอันจะเป็นนบมือจะเป็นงอนนะ อ่านะครับอันนั้นก็เหมือนกัน มันบอกว่าเงินมัน แต่แม่แม่มัน โทรไปหา ทนายคนนั้น ให้ไปเคลียร์เคลียร์เท่าไหร่ครับ อันนี้จริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้นะ ก็ได้ยินข่าวแว่วๆมาห้าหมื่นใช่ไหมล่ะห้าหมื่น มันบอกว่าอะไรครับ มันบอกว่าอยากได้ใบเสร็จอาจจะไปเล่นงาน จะไปเล่นงานอ่าอะไรนะ อ่าสภาทนายความทนายสภาทนายความสภาอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่า อ่ามันบอกว่าอะไรมันบอกว่า อ่านักกฎหมายมาเล่นกับอ่าเด็กปสองนะครับโอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแผนซ่อนแผนครับบัดนี้ แผนซ่อนแผนครับมันซ่อนกันเนาะซ่อนจนหลงครับบัดนี้เนาะ กูว่าจานซ่อนถ้วยมา <laughs> จานซ่อนจานบอกแม่นแผนซ่อนแผนบ่ โอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้เนาะ อ่า นะครับมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง เอฟ ซี เพราะอะไรกูออกมาปกป้องพวกมึงอย่างนั้นกูออกมาปกป้องพวกมึงอย่างนี้ เพราะกูมีแผนซ้อนแผน กูอยากเล่นงานมันเพิ่นว่า ตอนนี้กูไม่เล่นแล้วกูเข้าข้างมันแล้วโอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ฟังเอาครับผม ฟังเอานะครับมหกรรมในการเถนะครับ <laughs> เถเถจนเขียวว่องครับ <laughs> สงสัยจะไปเถ สงสัยไปแทน อันหินแห่บอกคือทางลาดอย่างนะแขวนะ <laughs> เพราะอะไรกูไม่ค่อยปลดอ่าปกปิดนะ อ่ามันหล่อก็หล่อนะเพิ่นว่าครับพี่น้อง เอฟ ซี นะกูจะใส่ฟันปลอมก็ได้ <laughs> ส่วนมึงปกปิดนะมึงใส่หมวกบนนะโอ้ยตายแล้วเนาะ <laughs> มึงคิดได้จังไหนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนะครับ สงสัยจะไปเถอ่ะที่ถนนลาดยางหรือเออเขาตีนเขาเถให้นะครับ <laughs> ก็ยังไม่รู้นะครับเนาะ จะได้ยินข่าวแว่วๆมาเลยล่ะครับเนาะ อ่าหรือ เอฟ ซี มันผู้ใหญ่ใจดีมัน โทรไปเคลียร์กับเขา นะ อ่ากูก็ได้ยินข่าวแว่วๆมาไปตกลงเสนอให้เขาแสนหนึ่งหรือยังไง อันนี้กูก็ไม่รู้อันนี้กูก็ไม่ทราบนะจ๊ะ เออนะครับ <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แสนหนึ่งมันสิพ่อบอละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
เมื่อวานมันเป็นคนเปิดเผยสิบอก
อ่านะครับเป็นคนเปิดเผยที่โอ้ยนี่กูเปิดนี่แค่กูก็รอบ่อแล้วนี่ <laughs> แต่ที่แน่ๆ <coughs> กูได้ยินข่าวมาแล้วนะไปเสนอให้เขาแล้วแสนหนึ่งใช่ไหม นะ หรือยังไง อันนี้กูก็ไม่รู้นะได้ยินแว่วๆมาแบบนี้นะเขานับวันนับคืนนะเขานับนิ้วนิ้วตีนนิ้วเท้ารอเลยนะตอนนี้นะ <laughs> อยากจะให้มันถึงไวๆนะจ๊ะ เออนะครับนะรอดูหนังหน้ามันนะครับทีนี้นะ ครับ จะไม่พูดครับครับ <laughs> เป็นไงครับตอนนั้น เจอกับทนายคนไหนนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะกราบเขานบเขาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับครับ <laughs> เออไม่เก่งอย่างที่พูดนะ อ่าอย่าไปชี้แตกหลายเราน่ะนะนะ อ่าอย่าไปซีอ่อนมันหลายนะบาลบันดีสีทองนั่นน่ะนะเออเป๊กเข้าไปเบ้าเข้าไปแหละปะนี่ มันขาดสติ นะ มันขาดสตินั่นน่ะนะ ไปเอ่ยชื่อเขาไปหมิ่นประมาทเขาบาทนี่นะ เออเขาจิจงอีพ่อไว้เลยครับนะ <laughs> ถ้าเดินลงใต้นะครับสักสิบครั้งนี่มึงเอ้ยนะครับบันเทิงนะกูบอกนะ เออบันเทิงแน่นอนนะครับนะ แล้วยังไงอีกกูก็ไม่รู้นะ เออจะโดนใครอีกกูก็ไม่รู้ได้ยินข่าวว่าอะไรอีกนั่นนะ อ่าพลังมดพลังแมงก็จะจัดมึงอีกใช่ไหมล่ะเขาว่านั่นนะเออนะ <laughs> ปากดีครับปากเก่งปากหาเรื่องครับนะ ปากหาเรื่องก็ได้เรื่องนะแม่นบอกพี่น้อง เอฟ ซี เห็นบอกตัวอย่างนั่นนะกูเว้าแล้วตัวอย่างนะปากเก่งปากดี ไปห้องยาขี่รถเล่นไกลเพื่อนเขาก็ไปห้องใส่เขา ปากพาเสียเงินครับปากพาจนก็แน่นั่นนะครับแม่นบ่ล่ะ เออ นะครับ ในห้องไปตะกูลที่เขาเออหมักนั่นหมักนี่หมักฆาตกรอย่างนั้นอย่าง นั่นละครับตัวอย่างอย่าไปหาเหตุอย่าไปหาทำ เสียเงินทั้งหมดนั่นนะนะ แม่นบ่ล่ะ เออ นะให้มันเก่งอย่าเว้าอย่าไปต่ออย่าไปร้องเขาได้นะเออนะเขาว่าห้าแสนก็จ่ายเขาโลดแต่ว่าเงินหลายนั่นนะห้องคืออึ้งนั่นน่ะนะ อืม ก็เอาคลิปเขาอ่าเอาคลิปมันให้เขาเบิ่งโลดนั่นน่ะเนอะ เออเอาให้ศาลท่านดูเลยโอ้ยเงินเพิ่นหลายครับนั่นน่ะนะเพิ่นเอาไปเช็ดขี้มูกอยู่นั่นน่ะ อ่าเพิ่นเอาไปเช็ดหน้าเช็ดเหงื่อเพิ่นด้วยน่ะเงินเพิ่นหลายครับบัญชีเด้อ นะ อ่าบอกพี่ละนิรนามด้วยนะเอาคลิปนะให้เขาดูด้วยนะให้ท่านดูด้วยนะ เออเขาเขาเยอะ อืม อ่าเขาก็เลยกล้าด่าคนอื่นเนาะหมิ่นประมาทคนอื่นนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ เออเอาคลิปนั้นไปเพิ่นเบิ่งโลดอ้ากูพร้อมจ่ายเงินกูเยอะเงินกูเยอะนี่นี่นี่เดี๋ยวกูใช้หมดเดี๋ยวกูใช้หมด <laughs> เออมันสิพ่อจะบอกหามเอ้ยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ เงินดำแสนนะครับ <laughs> ดีมันบอกแกล้งขี่พร้อมเนาะ <laughs> เอาแกล้งขี่กูเบิ่งดีกว่าเนาะ <laughs> มันจะบ่ได้งับนับเงินเหรียญใจบุญตัวบ่หำ <laughs> เออนะ มันจะไปนับเงินเหรียญใส่ได้นะจะไปแกะขอกแกะข้างเนี่ยมันสิเหลือบ่ล่ะนะบาทนี้นะ <laughs>